ตรงนี้คือด้านล่างนะครับ ด้านล่างคือตำแหน่งสวิตช์ตรงนี้ก็ละลาย พัดลมทั้ง2ตัวนี้นะครับ มีกำลังวัตต์รวมกันคือ 12 วัตต์ แต่ว่า สวิตช์ตัวนี้นะครับ เขาใช้ตัวต้านทานขนาด 5 วัตต์ มันทำให้ตัวต้านทานตัวนี้ไหม้แล้วก็สวิตช์ไหม้ไปเลย เกิดความร้อนสูงก็เลยไหม้ สวิตช์ตรงนี้มันไม่มีขายนั่นเอง จะทำการดัดแปลงโดยใช้สวิตช์แบบนี้นะครับ เปิดปิดเลย ก็เปิดสวิตช์เลยครับ นี่พัดลมหมุนทำงานปกตินะครับ สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดัดแปลงสวิตช์พัดลม ซึ่งเป็นพัดลมรุ่นนี้นะครับ แบบนี้ พัดลมตัวนี้นะครับ มันเป็นพัดลม 12 โวลต์ ใช้สำหรับเปิดในรถยนต์นะครับ ก็จะมีสายเสียบเข้ากับช่องจุดบุหรี่หรือว่าช่องเสียบของรถยนต์นะครับ แล้วก็เสียบใช้งาน พัดลมตัวนี้เป็นของรถตู้ที่เขานำไปติดตั้งเพื่อนะครับดูดอากาศหรือว่าเป่าให้กับเด็กนักเรียนนั่นเอง ปัญหาก็คือว่า พัดลมตัวนี้นะครับ เขาซื้อมาใหม่ แล้วก็เสียบใช้งานไปได้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วสวิตช์ตรงนี้สวิตช์หมุนตัวปรับ speed 1 2 3เนี่ยมันเสียมันละลายมันไหม้นะครับ ทีนี้ก็หาซื้ออะไรแล้วมันไม่มีขายก็จะทำการดัดแปลงนะเพราะว่าพัดลมตัวนี้มันยังใช้งานได้หมุนตามปกติ แต่สวิตช์นี่มันเสียไม่มีเปลี่ยนนะครับหล่นไปเลยนะครับนี่สังเกตนะ ละลายไหม้นะครับ เดี๋ยวเรามาดัดแปลงเพื่อให้สามารถใช้งานต่อนะครับผม สังเกตว่าตรงสวิตช์เนี่ยมันจะมีตัวต้านทานขนาด 5 วัตต์ค่า 4.3 โอห์มนะครับทั้ง2ตัวเลยนะตัวนี้มันคือมันเสียมันไหม้นะครับแล้วตัวเซรามิกตัวนี้มันแตกไปแล้ว ตรงนี้ผมก็ วิเคราะห์ดูแล้วน่าจะเกิดจากตัวต้านทานตัวนี้นะครับ มันรับกำลังวัตต์กำลังไฟของพัดลมไม่ได้นั่นเอง เกิดความร้อนสูงก็เลยไหม้เพราะพัดลม2ตัวนี้นะครับผ่าน R ตัวเดียวนะครับ ซึ่งมันใช้เป็นตัวปรับ speed ตัวต้านทานตัวนี้จะเป็นตัวกั้นกระแสไฟฟ้าถ้าใส่ค่ามากเนี่ยพัดลมก็จะหมุนเบาหมุนช้าลงนะครับ ถ้าใส่ค่าน้อยพัดลมก็จะหมุนแรงขึ้น ซึ่ง กระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวนี้อาจจะมากเกินกว่าที่กำลังวัตต์ของตัวต้านทานตัวนี้จะรับได้นะครับ แสดงว่ามันเกิน 5 วัตต์นั่นเองนะครับเลยไม่ถามซื้อสวิตช์ในลักษณะนี้มันไม่มีขายนะครับ ร้านขายอะไรตามบ้านผมเนี่ยมันไม่มีนะ ก็เลยจะดัดแปลงให้เจ้าของเขาสามารถนำพัดลมตัวนี้นะไปใช้งานต่อได้ ซึ่งก็จะทำการดัดแปลงโดยใช้สวิตช์แบบนี้นะเปิดปิดเลยนะครับ ก็มี speed เดียวเป็นสวิตช์12 โวลต์ไฟ DC เป็นลักษณะนี้สำหรับปิดเปิดเลย แล้วก็ จะใส่ตัวต้านทานนะครับ ปกติตัวต้านทานที่ของเดิมมันจะเป็นตัวต้านทานขนาด 5 วัตต์ตัวเล็กแบบนี้ ผมก็จะใส่ตัวต้านทานขนาด 10 วัตต์นะครับ ค่า 4.7 โอห์ม ก็เพื่อ ลด speed ลงหน่อยนึงนะครับ นี่เพื่อให้ใช้งานได้ไม่แรงเกินไปแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปนะครับ ใส่ตัวต้านทานค่า 4.7 โอห์ม 10 วัตต์นะครับ ผ่านสวิตช์1ตัวนะครับในการปิดเปิดเลย เดี๋ยวเราเริ่มเลยครับ ก่อนอื่นก็จะเคลียร์ตรงนี้มันเป็น พลาสติกตรงนี้นะครับมันละลายนะ ก็ใช้คีมตัดตัวพลาสติกตรงนี้ออกก่อนนะครับใช้คัตเตอร์นะครับตรงนี้ทำให้มันเรียบก่อนนะครับ เราสามารถเอาสวิตช์ตรงนี้นะครับติดตั้งเข้าไปเลยเจาะรูแล้วก็สวิตช์ติดตั้งเข้าไปเลยแต่ว่าผมดูแล้วมันดูไม่สวยเป็นรอยไหม้แล้วก็ดูแล้วรู้สึกไม่ดีผมก็จะเอาสวิตช์ตรงนี้นะครับติดตั้งกับแผ่นเพจพลาสติกนะครับตรงนี้เป็นฝาครอบกล่องต่อสายนั่นเองนะเป็นสีขาวด้วยผมก็จะติดตั้งสวิตช์ บนแผ่นแป้นสีขาวตรงนี้นะครับพลาสติกตรงนี้นะแล้วก็เอาไปยึดติด กับพัดลม ก็จะเป็นลักษณะนี้สวิตช์ก็จะอยู่บนแป้นดูแล้วน่าจะสวยกว่านะครับโอเคนะเริ่มเลย นะครับจุดที่เราจะเจาะออกนะครับก็คือสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ การเจาะตรงนี้ผมจะใช้ตัวมัลติทูลนะครับนี่สั่นแบบนี้นะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้คัตเตอร์นะครับค่อยๆกรีดหรือว่าใช้สว่านเจาะเป็นรูเล็กๆค่อยๆเจาะไปก็ได้ แล้วแต่เครื่องมือเลยนะครับ ก็ขันซีแคมนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับเราก็ หักออกเลยนะครับ นี่ สวิตช์ ตัวนี้มัน การล็อกคือมันจะเป็นตัวล็อกอัตโนมัตินะครับเราเสียบเข้าไปตัวนี้มันจะดันเลยนะครับล็อกอยู่เลยนะถ้าเรากดเข้าไปนี่ นะครับกดเข้าไป นะ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะกดเข้าไปเลยครับ นี่ลักษณะก็จะประมาณนี้ นะครับโอเคก็ตรงนี้ก็ใช้แอลกอฮอล์ ฉีดนะครับลบนิดนึง รอยมาร์ก เอาตัวสวิตช์ทาบลงไปนะครับเจาะให้มันพอดี นะครับ มันก็จะโผล่ด้านล่างแบบนี้เดี๋ยวก็เจาะยึดแผ่นเพจตรงนี้นะครับเข้ากับฐานพัดลมเลย ก็ตอนนี้ก็ขันน็อตเข้าไปเลยนะครับใส่น็อตเข้าไป โอเค นี่ สำหรับการยึดสวิตช์เรียบร้อยแล้วนะประมาณนี้ ลองหมุนดูนะครับว่าติดพัดลมหรือไม่เนี่ยไม่ติดนะครับ ใช้ได้ปกตินะหมุนพัดลมได้ปกติ ตำแหน่งของสวิตช์ก็จะอยู่ประมาณนี้ โอเค นะครับเมื่อติดตั้งตัวสวิตช์เข้าไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการต่อสายไฟเข้ากับชุดสวิตช์นะครับ สวิตช์อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ 01 ผมก็หันด้านนี้นะครับเพื่อจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะครับมันเป็นจุดต่อสายไฟของพัดลม2ตัวนะครับ นี่นะครับพัดลม2ตัว คือสายสีน้ำตาลนะครับเป็นขั้วลบ สายสีแดงเป็นขั้วบวกนะครับสีแดงคือขั้วบวก แล้วก็ สายที่จ้ำจากตรงนี้นะตรงนี้มันจะเป็นจุดเสียบตัวแจ็คเสียบสำหรับไฟ 12 โวลต์ที่รับมาจาก แจ็คเสียบของรถยนต์นั่นเองนะครับตรงนี้ก็ นี่เดี๋ยวเราจ้ำมาเลยนะครับ สายไฟ สองเส้นตรงนี้นะครับจะจ้ำกันเลยเพราะว่าเวลาเปิดสวิตช์แล้วพัดลมจะทำงานพร้อมกันนะครับให้เราจ้ำเลยนี่นะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับเปิดพร้อมกันทำงานพร้อมกันเลย ผมก็จะบัดกรีสายไฟเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับเพราะตรงนี้มันหลุดมานะครับก็ตำแหน่งนี้นะบัดกรีเข้าไปเลย นี่ บัดกรีเข้าไปแล้ว สายไฟก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับ โอเคนะ สำหรับสวิตช์นะครับสวิตช์นี่สังเกตว่าเป็นสวิตช์3ขั้ว ขั้วหนึ่งมันจะเป็นขั้วทองเหลือง นะครับสังเกตนะขั้วหนึ่งเป็นขั้วทองเหลืองแต่อีกขั้วหนึ่งเป็นสีขาวธรรมดาเป็นสีเงินเงินแบบนี้นะครับ ถ้าดูจากสวิตช์ก่อนนะ ดูจากสวิตช์นะครับด้านนี้คือ1ด้านนี้คือ0นะครับด้านนี้คือด้านล่างนะครับผมจะ สมมุติว่าตัวนี้คือด้านล่างนะ0นี่คือด้านล่างนะครับนี่สวิตช์นะด้านนี้นะ หงายขึ้นนะครับ นี่ นะครับด้านนี้นะ ด้านนี้คือด้านหนึ่งนะครับผมหงายขึ้น โอเคด้านนี้คือด้านหนึ่งด้านนี้คือด้านศูนย์นะครับสายไฟที่ต่อจากขั้วบวกหรือว่าแจ็คเสียบไฟนะครับจะมาเข้าด้านล่างก็คือขั้วด้านล่างนั่นเองตำแหน่งศูนย์นะครับตอนนี้ศูนย์อันนี้คือหนึ่งนะเนี่ยศูนย์นะครับเข้าด้านนี้ก่อนเลย นะครับแล้วก็สวิตช์รุ่นนี้มันจะเป็นสวิตช์ที่มีไฟโชว์สถานะการทำงานสังเกตว่ามีหลอดไฟด้านในด้วยเวลาเปิดไฟจะติดนั่นเอง นะครับก็ตามนี้เลยนะไฟที่จ่ายเข้าครั้งแรกก็คือ เดี๋ยวนะทิ้งไว้ก่อน เห็นนะ บัดกรีเข้าตำแหน่งขั้วล่างเลยนะครับ เนี่ยผมบัดกรีตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวจะได้มาแต้มได้ง่ายนะครับ จุดไฟจากขั้วบวกนะครับแต้มเข้าด้านล่างตำแหน่งศูนย์นะ นี่ แต้มเข้าไปแล้วส่วนขั้วตรงกลางโดยปกติถ้าเราจะให้พัดลมทำงานเลยนะครับเราก็เอาพัดลมตัวเนี้ยสายพัดลมขั้วบวกนะครับเข้าตรงกลางเลยเวลาเปิดสวิตช์ ไฟจากด้านล่างก็จะผ่านมาเข้าตรงกลางนะครับแล้วก็จ่ายไปให้พัดลมพัดลมก็จะทำงานหมุนเลยนะครับแต่ตรงนี้เราจะต้องต่อตัวต้านทานก็คือตัวนี้นะครับเป็นตัวต้านทานเพื่อลดความเร็วของพัดลมนะครับปรับ speed นั่นเอง โอเคบัดกรีตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ท่อหัวตรงนี้มัน นะครับ มันหุ้มไม่ได้นะใช้เทปพันสายก็ได้ ทีนี้ก็เอาตัวต้านทานนะครับ บัดกรีเข้ากับตำแหน่งขาสวิตช์เลยนะครับ ก็บัดกรีตัวต้านทานเข้าไปเลยนะครับขาตรงตัวต้านทานเข้าไป นี่ ประมาณนี้โอเคนะครับคือตอนนี้นะครับ ไฟจ่าย เข้าด้านล่างของสวิตช์ นะครับออกขาตรงกลางตรงนี้ผ่านตัวต้านทานแล้วก็ไปเข้าพัดลม ตอนนี้นะครับถ้าทดลองเสียบไฟก็คือว่าพัดลมจะหมุนเลยนะครับแต่ว่าผมจะต่อสวิตช์ตรงนี้นะครับให้ไฟของสวิตช์ตรงนี้มันมีไฟโชว์สถานะการทำงานเราจะต่อไฟขั้วลบเข้าด้านบนนะครับตำแหน่ง1นะครับนี่นะ ตำแหน่งนี้นะครับขาสีทองนี่แหละเป็นขาไฟลบนะครับเพื่อต่อให้หลอดไฟมันติดนั่นเองก็ใช้สายไฟสีดำนะครับจ้ำจากตรงนี้นะครับขั้วสีน้ำตาลตรงแจ็คนี่นะครับผม โอเคนะครับแล้วก็เอาสายสีดำตรงนี้นะครับจ้ำเข้ากับขั้วสีทองของตำแหน่งสวิตช์นะครับ ตรงนี้เองสำหรับการ ต่อวงจรนะครับเดี๋ยวเราทดลองเลยนะครับผมนี่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับผมก็จะปิดฝาครอบก่อนการทดลองนะ ทีนี้ก็พร้อมแล้วจะทำการทดลองเลยนะครับผมเสียบแจ็คเข้ากับจุดตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นหัวต่อแจ็คที่เสียบกับช่องจุดบุหรี่ในรถยนต์หรือว่าช่องเสียบรถยนต์นั่นเองนี่อันนี้คือตัว regulator นะครับเปิดเลยแล้วก็ปรับแรงดันไฟฟ้าไปที่12โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะครับเห็นไหม12โวลต์ แล้วก็จะใช้ตัวปากคีบแบบนี้นะครับคีบตรงนี้นะครับด้านนี้คือขั้วลบนะนี่นะครับสีดำคือขั้วลบเสียบเข้าไป อันนี้ตรงกลางตรงนี้คือขั้วบวกนะครับนี่คีบไปตรงแบบนี้นะ ทีนี้ก็จะเอาปากคีบตรงนี้นะครับเสียบเข้ากับตรงนี้เลยอันนี้คือขั้วลบนะครับสีดำคือขั้วลบอันนี้คือขั้วบวกนะครับ พร้อมแล้วนะครับก็จะเปิดสวิตช์เลยครับ นี่ตอนนี้พัดลมหมุนแล้วก็สังเกตว่าหลอดไฟนะครับหลอดไฟติดหลอดไฟที่สวิตช์ติดแล้วนะครับนี่เวลาปิด นี่ นะครับเปิดนะครับ นี่ ตอนนี้พัดลม ทำงานหมุนได้ตามปกตินะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องดูต่อไปก็คือตรงนี้นะครับกระแสของพัดลมทั้งสองตัวเนี่ย มันกินเท่าไหร่ นะครับ เนี่ยนะเพราะว่า สาเหตุคือสวิตช์ตัวนี้มันละลายแล้วก็ตัว R ตัวนี้มันไหม้นะครับกระแสอาจจะเกินก็ได้ ผมก็จะลองเปิดดูนะครับนี่ ให้เราสังเกตนะครับท่านผู้ชมสังเกตดูนะตอนนี้พัดลมทั้งสองตัวเนี่ยกินกระแสประมาณ1แล้วก็บางทีก็กระตุกขึ้นไปนะครับประมาณผมตีคร่าวๆเฉลี่ยประมาณ 1.1 แอมป์ทีนี้ปิดไว้ก่อนนะครับ 1.1 แอมป์เมื่อกี้เราใช้ตัวต้านทานขนาด 10 วัตต์ทีนี้ผมคำนวณให้ดูนะครับตามสูตรการหากระแสไฟฟ้าและกำลังวัตต์ไฟฟ้านี่นะครับก็ถ้าจากสูตรการคำนวณหากำลังวัตต์ไฟฟ้ากระแสไฟฟ้านะครับคือ P เท่ากับ E คูณด้วย I นะครับ P คือกำลังวัตต์ไฟฟ้านะครับคือกำลังไฟฟ้า P เท่ากับ กำลังวัตต์ E เท่ากับแรงดัน ไฟฟ้านะครับ I คือกระแสไฟฟ้า การหากำลังวัตต์ตรงนี้นะครับเนี่ยแทนสูตรเข้าไปเลยนะครับ P คือนี่นะครับ เท่ากับ E คือแรงดันไฟฟ้าคือ 12 โวลต์นะครับเราก็ใส่ค่าเข้าไป 12 คูณด้วย I คือเมื่อกี้เราดูที่ตัว regulator นะครับ I เท่ากับ 1 แอมป์นะครับ กำลังวัตต์ไฟฟ้าที่พัดลมทั้ง2ตัวกินก็คือว่า P เท่ากับ 12 คูณ 1 เท่ากับ 12 วัตต์ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับพัดลมทั้ง2ตัวนี้นะครับมีกำลังวัตต์รวมกันคือ 12 วัตต์แต่ว่า สวิตช์ตัวนี้นะครับเขาใช้ตัวต้านทานขนาด 5 วัตต์ มันทำให้ตัวต้านทานตัวนี้ไหม้แล้วก็สวิตช์ไหม้ไปเลย นะครับเพราะว่ากำลังวัตต์มันน้อยกว่าที่พัดลมใช้งานนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับผมใช้ตัวต้านทานขนาด 10 วัตต์เข้าไปก็แสดงว่ายังเกินอยู่นะครับ 10 วัตต์เพราะว่ากำลังวัตต์จริงๆเนี่ย 12 วัตต์ถ้าเราใช้ตัวต้านทาน 10 วัตต์เข้าไปมันก็จะเกิดความร้อนสูงและมีโอกาสไหม้ได้อีกเพราะฉะนั้นผมจะต้องเพิ่มขนาดตัวต้านทานเนี่ยให้สามารถรับกำลังไฟฟ้าได้ไม่ต่ำกว่า 12 วัตต์นะครับเพราะฉะนั้นก็จะหาตัวต้านทานขนาด 10 วัตต์นี่2ตัวโดยใช้ค่าความต้านทาน 10 โอห์มขนานกัน 2 ตัวก็จะสามารถทนกำลังวัตต์ไฟฟ้าได้ 20 วัตต์นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตัว R มันไหม้อีกนะครับผมทีนี้ผมซื้อตัวต้านทานมาแล้วนะครับตอนแรกกะว่าจะซื้อตัวต้านทานขนาด 10 โอห์ม2ตัวมาต่อขนานกันเพื่อให้ได้ความต้านทาน 5 โอห์มนะครับเมื่อต่อขนานกันแล้วแต่ว่าดูแล้วถ้าเราเพิ่มความต้านทานจาก 4.7 เป็น 5 โอห์มมันจะทำให้พัดลมหมุนช้ากว่าเดิมนะครับก็เลยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนค่าความต้านทานผมใช้ค่าความต้านทาน 12 โอห์ม3ตัวจะนำมาต่อขนานกันตัวต้านทานขนาด 12 โอห์มถ้าต่อขนานกันนะครับมันจะได้ค่าความต้านทานรวม 4 โอห์มนะครับโดยมีสูตรก็คือว่าเอาหลักง่ายๆคือ ค่าความต้านทานที่มีค่าเท่ากันและนำมาขนานกันในการหาค่าความต้านทานในการคำนวณเนี่ยให้เราเอาหาร 3 ได้เลยอย่างเช่น 12 โอห์มตัวนี้นำมาต่อขนานกัน 3 ตัวก็หารด้วย 3 เลยนะครับเพราะฉะนั้นค่าความต้านทานก็จะได้ 4 โอห์มนั่นเองถ้าในสูตรในการหาแบบละเอียดก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับสำหรับการคำนวณหาค่าความต้านทานนะตรงนี้ก็นำมาต่อขนานกันแบบนี้นะครับเอาขามาบิดรวมกันเลยนะครับนี่ลักษณะการต่อขนานนะค่าความต้านทานรวมก็จะได้ 4 โอห์มเดี๋ยวลองใช้มัลติมิเตอร์วัดให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็จะใช้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์รุ่น HT118C นะครับวัดค่าความต้านทานให้ท่านผู้ชมดูนะครับ 12 โอห์มขนานกัน 3 ตัวดูนะครับ ได้เท่าไหร่ นี่ วัดได้ประมาณ 4.2 โอห์มนะครับเห็นไหมก็อันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดของมันอยู่แล้วนะครับ 4.1 นะครับก็ถือว่าโอเคใช้ความต้านทาน 4 โอห์มนะครับ แล้วก็เอาตัวต้านทาน 3 ตัวนี้นะครับต่อเข้าไปแทนเท่านั้นเองนะเพื่อป้องกันนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาเอาไปใช้ในรถยนต์นะครับถ้าใส่2ตัวผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับตรงนี้คือค่อนข้างชัวร์นะครับโอกาสที่ว่าความร้อนสูงนี่ที่เกิดไหม้นี่ก็ไม่มีนะครับนี้ค่อนข้างมั่นใจเลยแหละ ก็บัดกรี ตัวต้านทานไว้เลยนะครับ3ตัว รับรองไม่ร้อนแน่นอนครับสำหรับตัวต้านทานตัวนี้ก็แกะออกนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ท่อหดไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องใช้เทปพันสาย บัดกรีเข้าไปเลยครับ กีเสร็จเรียบร้อยนะครับใส่ท่อหดเข้าไปเลย นี่ ใช้ไฟแช็กลนนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ตรงนี้คือ มั่นใจเลยนะครับว่าโอกาสที่ตัวต้านทานมันจะร้อนเนี่ยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าขนานกันแล้วนะครับตัวต้านทานรวมตรงนี้ก็จะมีขนาดกำลังวัตต์30 วัตต์นะครับตรงนี้ก็เหลือเฟือนะครับเผื่อสเปคไว้เยอะเลย ก็เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรา ทดลองกันอีกทีนึงครับผมตอนนี้พร้อมแล้วนะครับก็เปิด regulator เลยแรงดันไฟฟ้าที่12 โวลต์เหมือนเดิมนะครับก็เปิดสวิตช์เลยครับ นี่ พัดลมหมุนทำงานปกตินะครับ นะแล้วก็ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะสวิตช์นะครับ ตัวนี้มันหมุนสามารถหมุนปรับตำแหน่งได้นะครับนี่ สำหรับพัดลมนะ สำหรับติด ในรถตู้นะครับมันสามารถหันได้รอบทิศทางเลยนะครับนี่หมุนได้หมดเลย ประมาณนี้ครับ กระแสไฟฟ้าก็ประมาณ1แอมป์นะครับ 1.1 นะครับ ประมาณนี้นะครับนิ่งๆอยู่ โอเคเรียบร้อยครับผม ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับแนวทางวิธีการดัดแปลง Modify สวิตช์พัดลมก็ตรงนี้ก็คือเพื่อความปลอดภัยนะครับผมเปลี่ยนตัวต้านทานเป็นตัวต้านทานขนาด 12 โอห์ม 3 ตัวนำมาขนานกันเพื่อให้สามารถรองรับกำลังวัตต์ได้ 30 วัตต์นะครับก็เผื่อสเปคไว้เยอะเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานตรงนี้จะได้สบายใจสำหรับคลิปนี้ใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถามวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ